ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โรงงานผลิตบ้านน็อคดาวน์นะครับอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ นี่เลยครับผมภูมิใจนำเสนอครับ บ้านน็อคดาวน์นะครับ กว้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ กว้าง 3 เมตรนะครับ50 แล้วก็ยาวนะครับ 7 เมตรนะครับ ลูกค้าแยกเป็น 2 ห้องนอน แล้วก็ 1 ระเบียง ระเบียงเนี่ยเรายังไม่ได้ทำระเบียงใหญ่มากครับนะ2 เมตร แล้วก็ยาว 7 เมตรเลยนะครับ พามาดูก่อน ตอนนี้ช่างนะครับถึงขั้นตอนก็คือนะครับทาสีรองพื้นภายในนะครับ แล้วก็นะครับกุผนังนะครับด้านนอก ตรงนี้นะครับ แล้วสีนะลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ ลูกค้าเคสนี้ก็คือเลือกสีเขียวนะครับ หลังคาก็สีเขียว กระเบื้องก็สีเขียว
โอ้บ้านนี่เขียวหมดเลยป่ะเฮีย
เขียวหมดเลยนะ อันนี้ใหญ่มากกว้างมาก ลูกค้าต้องการเอาไปไว้ที่สวนที่บ้าน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยทำงานมาแล้วเกษียณต้องการที่จะเอาบ้านน็อคดาวน์ไปนะครับ แต่ลูกค้ารายนี้ไม่ต้องการห้องน้ำด้านในบ้าน คือลูกค้าจะไปสร้างด้านนอกบ้านแล้วก็ทำครัวอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้
อ๋อนี่คือเป็นตะโตบ้านเลยป่ะค่ะ
ใช่เป็นแต่ตัวบ้านเลย แล้วทีนี้ลูกค้าเนี่ยก็แยกออกเป็น2ห้องก็คือเป็นห้องนอนนะครับ5 เมตรคูณ3เมตร50ถือว่าใหญ่มาก สามารถวางเตียง6คูณ6ได้วางตู้เย็นได้วางตู้เสื้อผ้าได้โต๊ะเครื่องแป้งได้ก็คือจบอยู่ที่ในห้องนอนนี้ แล้วก็มาอีกห้องนอนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นห้องพระ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็คือมีอายุแล้วนะครับ แล้วก็ชอบไหว้พระชอบนั่งสมาธิ เราก็เลยจัดให้ลูกค้าแบบตามความต้องการของลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ อีกเรานัดส่งลูกค้าก็คือประมาณวันที่ 30 เมษายนนะใครสนใจก็สามารถนะครับทักไลน์โทรมาได้นะครับ หรือเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเราได้ที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ที่ร้านสมยงค้าไม้ 2 ติดเทศบาลนะครับผม